โอเคสำหรับเลเวลหกนะ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วนะศูนย์ถึงห้า เลเวลห้าคุณเอาไปสามารถเล่นได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น จังหวะที่เหมือนกับจังหวะที่แบบ ก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งที่นิยมเยอะมากๆนะ ลองมาดูผมตัดอะไรออกไปบ้างนะ ผมตัดลงตรงสาม แล้วก็ตรงแอดที่จังหวะสาม เพิ่มอะมานะเห็นไหม ให้ดูก่อนนะครับ ผมจะเน้นย้ำตรงนี้นะ เพราะว่าคุณต้องรู้ว่า คุณดีดขึ้นที่จังหวะตรงไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดลงขึ้นลงขึ้นลง โอเค จังหวะที่หกเนี่ย ผมจะไม่ไม่สอนแบบ one e and a แล้วนะ แต่ว่าก็จะมีกำกับให้อยู่นะ เผื่อใครลืมสัดส่วนเนี่ย เราก็ไปนั่งท่องได้นะ one e and a two e and a three e and a four นะ อีกทีหนึ่ง one e and a two e and a three e and a four นะ สังเกตไอ ไอ a four มันคล้ายๆ a three เมื่อเลเวลนู้นนะเนี่ย ถ้าคุณเล่นตามจังหวะสัดส่วนนี้ แต่คราวเนี้ย พอถ้าเรานับไปด้วยเล่นไปด้วยในเลเวลเนี่ยมันยาก ผมยังทำไม่ได้ one อันเนี้ยเราจะท่องเลยนะครับ ไอ้ one e and นะ อันนั้นคือเราจดไว้ก็ได้ จดไว้ให้ถูกต้องนะว่าลูกศรอะไรมันอยู่ตรงไหน เพื่อจะได้ไปฝึก เมื่อเราลืมเนี่ยว่ามันตีคอร์ดยังไง เราจะได้ไปเอยทวนย้อนหลังได้ แล้วเราก็จะ สามารถเล่นได้ทันทีเลย เพราะว่าไอ้ลูกศรเนี่ยมันก็ขึ้นตามจังหวะอะไรแค่นี้แหละครับ ให้เราท่อง ลง ลง ขึ้น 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 ลง ลองพร้อมกันนะ ถ้าใครดีดนิ้วได้ ก็ดีดนิ้วตามหรือตบมือก็ได้ ทุกคนทำตามผม ลง ลง ขึ้น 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 ลง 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 ขึ้น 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 ลง พูดตามได้ พูดในใจก็ได้ ขึ้น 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 ลง ไป ลง ลง ขึ้น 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 ลง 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 ขึ้น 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 ลง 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 ขึ้น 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 ลง นะ ถ้าใครยังทำไม่ได้ วนดูตรงนี้บ่อยๆ เดี๋ยวบ่อยๆ หรือเปิด เปิดเมโทรนอมเลยนะครับ เมื่อได้แล้วก็ลองมาใส่ นี่นะ คือผมเล่นความเร็วประมาณนี้เลย เพราะว่าคนที่ผ่านมาถึงเลเวลห้าได้แล้ว น่าจะ ทำความเร็วประมาณนี้ได้แล้ว นะ ถ้าลองมาเล่นกับคอร์ดดู ก็ ไอ้ลง ลง ขึ้น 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 ลงเนี่ยก็คือหนึ่งห้องนะครับ C ไป A minor เหมือนเดิม อ่า ลองนับแบบ one e and one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two And a three E and a four E and a one and a two one two a one E and a two E and a three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four คือจริงๆมันยากตั้งแต่มี and t แล้วตั้งแต่จังหวะนู้นแล้วแต่คือว่าไอการตีคอร์ดลักษณะเนี่ยมันมีการใช้ค่อนข้างเยอะแล้วผมอยากให้คุณแบบเล่นแล้วดูดีขึ้นมาทันทีเลย เลเวลต่อไปเลเวลเจ็ดโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมเลยพรืดแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็นลงขึ้นลงขึ้นคล้ายๆตอนเลเวลที่ห้านะที่ผมเพิ่มลงขึ้นมาผมจะ เรียกมันว่าตัวเชื่อมจำได้ไหมตัวเชื่อมเชื่อมทำให้ห้องต่อไปเนี่ย มันดูแบบมีความ smooth ติดกันในแต่ละคอร์ดมีความ smooth ติดกันเพราะฉะนั้นการที่เราท่องก็เหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มลงขึ้นมานะ สามสี่ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น ผมจะเน้นตัวที่หนึ่ง พูดเสียงดังออกมานิดหนึ่ง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น One E and a two E and a three E and a four E and a นะ ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง ทำตามทำได้ไหม นะครับอย่าลืมว่าตรงนี้มันต้องใช้ความเป็นธรรมชาตินะครับผมลองฝึกพูดฝึกดีอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะผิดไม่เป็นไรผิดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยๆนะครับฟังแล้วมันออกมา smooth เนี่ยก็โอเคละ ต่อไปเลเวลแปด เลเวลแปดทุกอย่างเหมือนเดิมเลยผมเพิ่มตรงตรงไหนขึ้นมา and นะที่จังหวะที่หนึ่ง แต่ตรงเนี้ยไอ้ตรง and ที่ผมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องดีดแรงมาก ดีดแบบพอดีพอดีดีดแบบเบาลงมา กว่าจังหวะที่ดีดปกติ นะ ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น ลองดีดแบบบอดๆดูก่อน ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นนะมันจะทำให้ คอร์ดเนี่ยมันมีแบบ มีความต่อเนื่องกันมากขึ้นนะครับ ไอ้อึมเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้อึมเนี่ยที่ผมสร้างคำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยที่บอกให้ดีดเบาดีดเบาเนี่ยก็คือ ดีดเบาลงแล้วก็ลองดีดเป็นแบบเส้นเบสก็คือประมาณสามเส้นบน sound จะเป็นแบบนี้ ต่างกับหนึ่ง สองนะมันเหมือนมันจะมีความเป็นแบบมีความ smooth อะไรมากขึ้นก็ลองนำไปใช้ดูนะ เลเวลเก้ามาเลเวลเก้าเพิ่มมาอีกจากเลเวลแปดอย่างนี้เลเวลเก้าปึ๊กอย่างนี้ อ่า ลองนับอันนี้จะเริ่มตลกนิดนึงนะ มันจะอึมอึมสองที สามสี่ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงอืมลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นนะครับตรงนี้ผมจะไม่นับเป็นจากปากแล้วตรงนี้คนที่มาถึงตรงนี้น่าจะแบบ เริ่มมีความเล่นเป็นธรรมชาติได้แล้วนะ ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงไม่ค่อยอยากจะพูดจังหวะนี้เท่าไหร่นะก็คอร์ดมันจะคอร์ดมันจะมีความแบบต่อเนื่องไปเลยนะ ต่อไปเลเวลสิบอันนี้ก็จะเปลี่ยนมาอีกนะครับจริงๆมันมีไปเรื่อยๆอันนี้ผมแบ่งระดับมา เพื่อให้ลองฝึกกันดูจริงๆมันมีไปอีกอ่าต่อไปเลเวลสิบอ่าสังเกตทุกอย่างเปลี่ยนไป นะครับอันนี้มันจะเริ่มแบบ เป็นเฉพาะทางและอาจจะมีบางเพลงที่ใช้แบบนี้ก็เหมาะบางเพลงอาจจะใช้ไม่เหมาะนะ แต่อยากให้ลองฝึกดูนะครับ ลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง นะไอเลเวลสิบเนี่ยฝึกหรือไม่ฝึกก็ได้นะครับผมไอเลเวลสิบเนี่ยก็ลองฝึกติดตัวไว้หน่อยนะในอนาคตถ้าคุณฝึกคอร์ดเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มันเยอะแยะซับซ้อนอะไรมากมายมากกว่านี้แต่ว่า เท่าที่สิบเลเวลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเพียงพอแล้วในการฝึกในการที่นำไปเล่นกับเพลงนะไอที่ใช้ใช้ได้คือเลเวลห้า แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็คือใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใช้แบบที่เก้า ทุกเพลงอย่างนี้ไม่ไม่ไม่จำเป็นนะอันนี้เป็นการฝึกนะครับโอเคครับมาถึงตรงนี้ก็ใครที่ยังผ่าน ได้ไม่ครบทุกเลเวลก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปทีละเลเวลนะใครที่ผ่านแล้วก็ลองหาคอร์ดที่ท้าทาย การตีคอร์ดสัดส่วนที่มันท้าทายมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อฝึกนะครับแต่ก็ อย่างที่ผมบอกเลเวลห้าเลเวลเก้าเลเวลหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วหวังว่าสิบเลเวลนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมผมแชมป์จาก NOKDAM สตูดิโอขอบคุณทุกคนมากๆครับ